สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแล้วนะครับโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะมาแจกโปรโมชั่นกันนะครับ ซึ่งได้ส่วนลดไปสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะครับ วันนี้เราจะพามาดูในส่วนของ Toyota Vigo นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ สอง คันเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวรอฟังราคากันดีๆเลย เพราะว่าได้ส่วนลดไปแบบคุ้มเลยนะครับสำหรับคันแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Toyota Vigo นะครับ ตัว สองจุดห้า อี นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวรองท็อปปี สองพันสิบสาม ไปเลยนะครับ สีขาวสวยๆ แบบนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ได้เป็นปี สิบสาม นะครับ ราคาหน้าร้านนะครับ อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ลดไปเลย สามหมื่น นะครับ เหลือแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ก็จะเอาไปผ่อนอยู่ประมาณเริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลยได้เป็น Vigo Champ นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม สีขาวๆ ตัวนี้ได้เป็นกระบะแคปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดแล้วก็ให้ดูสภาพภายในกันด้วยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปดูนี่ตัวนี้นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ให้มาเรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นในส่วนของยางใหม่นี่คันนี้เป็นยางใหม่เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ กับราคานี้ผ่อนอยู่เริ่มต้นแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองได้เป็น Toyota Vigo นะครับ นี่ในส่วนของภายในตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังแล้วก็แคปเปิดได้แล้วด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ผ่อนเบาๆ สบายๆเนี่ยแนะนำตัวนี้ไปเลยพร้อมกับส่วนลด สามหมื่น บาทนะครับสำหรับใครที่แคปคลิปนี้ไปเท่านั้นนะครับ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นเลยใครสนใจอย่าลืมแคปกันไว้เลยนะครับ บอกว่าอยากได้คันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครยังไม่ชอบตัวนี้นะครับ มาดูตัวนี้ได้เลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าลดไปแบบจุกๆ ห้าหมื่น ไปเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ จะได้เป็น Toyota Vigo นะครับ เป็นตัว สองจุด ห้า จี ก็คือได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้หน้าร้านนะครับ เราขายกันอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ใครดูคลิปนี้ลดไปเลย ห้าหมื่น บาทนะครับ เหลือแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ลดไป ห้าหมื่น นะครับ บอกเลยว่าผ่อนอยู่แค่ หกพันหกร้อย นะครับ ตลอดอายุสัญญาเลย อย่างคันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบห้า เลยนะครับ ลดจุกๆแบบนี้ผ่อนเบาๆนะครับ แต่ได้เป็นตัวท็อปไปเลยตัวนี้ก็คุ้มเช่นเดียวกัน อ่ะ พาดูสภาพกันหน่อยตัวนี้โดยส่วนตัวบอกเลยว่าสีมันสวยมากนะครับ นอกจากที่เป็นสีบรอนซ์สภาพสวยๆแล้วพวกกระจังหน้าโครเมียมนี่คือแบบเงาวิ้งมาเลยนะครับ ดูนี่นะครับ ไฟหน้าโคมไฟคือแบบใส่ปิ๊งเลย แล้วก็ตัวด้านล่างตัวนี้ตัวท็อปได้ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กก็ได้มาแบบเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็ได้เป็นแม็กอัลลอยเดิมมาจากโรงงานตัวนี้ก็เป็นขอบ สิบหก นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของสภาพสีอย่างที่เห็นนะครับ โอ้โห ตัวท็อปคันนี้สีมาแบบเงาแล้วก็สวยมาก และที่สำคัญตัวนี้ภายในโดยส่วนตัวมองว่าแบบโอ้โห สภาพมันแบบใหม่มากจริงๆนะครับ ทุกคนนี่เดี๋ยวเราเก็บกุญแจก่อนนะครับ นี่นะครับ ภายในตัวนี้ก็เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ตัว สองจุด ห้า จี ภายในนะครับคอนโซลหน้าก็สีดำอย่างที่เห็นเลยนะครับ วิทยุพวงมาลัย multifunction ต่างๆนะครับ อยู่ครบแล้วก็ในส่วนของเบาะตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับสวยๆแบบนี้ไปเลย ด้านหลังก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับ ดูสิครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดชำรุดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสภาพสีต่างๆ ก็อย่างที่ดูก็สวยๆเลยนะครับแม็กไลเนอร์ด้านในต่างๆ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้มีร่องรอยฉีกขาดชำรุดแต่อย่างใดเลยคือแบบทรงมาดีมากๆ พร้อมกับส่วนลดแบบจุกๆไปเลย เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับ Toyota Vigo ของที่ร้านเราตอนนี้นะครับ กับโปรส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาทเลยนะครับ กับเจ้าคันแรกนี่ครับ เป็น Toyota Vigo ตัวนี้ตัวรองท็อปนะครับ สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม นะครับ หน้าร้านนะครับ ขายอยู่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดไปเลย สามหมื่น เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะครับ เหลือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เริ่มต้นแบบว่าสบายๆเลยนะครับ ใครอยากได้กระบะ ห้าพัน กว่า สีขาวสวยๆแบบนี้ก็จัดตัวนี้ได้เลยกระบะแคป แต่ถ้าสำหรับใครนะครับที่ยังอยากได้เป็นตัวท็อปเรามาดูตัวนี้ได้เลยนะครับ ได้เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ เป็นตัว สองจุด ห้า จี ตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวเครื่อง วี เอ็น Turbo ด้วยนะครับ ปี สองพันสิบห้า เลยนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ใครดูคลิปนี้ลดไปเลย ห้าหมื่น บาทนะครับ เหลือแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เอาไปผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันหกร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ ใครที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ของ สอง คันนี้นะครับ วันนี้ก็สามารถแคปคลิปนี้ส่งให้กับแอดมินของเราได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นด้านล่างเลย หรือจะโทรเบอร์โน้ตก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับ มารับโปรดีๆ แรงๆ ของเจ้า สอง คันนี้ไปบอกว่าดูมาจากคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ได้รับโปรดีๆ แบบนี้กันไปเลย ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาตามช่องทางที่ขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามากันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ